สรุปกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ช่วงดาราเอื้ออาทรนะฮะพี่ๆดารา10ท่านนะครับทำเงินรางวัลไปให้มูลนิธิเด็กบ้านทันตะวัน
ครับ ช่วยกัน ครับ
11,000 บาท
ครับ
นะฮะมูลนิธิไหนอยากจะ
โง่ฝีมือ
ขอความช่วยเหลืออะไรใด ๆ เข้ามา
เชิญมาเลย
บอกมาได้ประชาสัมพันธ์มูลนิธิด้วยก็ได้
ได้เลย ครับครับ
นะครับอ่ะโอเคมาสู่ตรงนี้นะเป็นเกมพันหน้าเอื้ออาทรเป็นเรื่องราวของคนที่สมัครเข้ามาโชว์ความสามารถ
ครับ สามารถและอยากได้รางวัล
นะวันนี้มีกรรมการอยู่ทั้งสิ้น 50 ท่านเป็นน้องๆ40พี่ๆดาราอีก10 มีคะแนนเต็ม
ครับ ครับ 100คะแนน
100ทำเกินกว่า70ได้สิ่งของที่ขอไปแล้วแต่ถ้าไม่ถึงครับ
ได้เลย ครับ KFC ครับมอบเงินรางวัลให้ 3,000 บาท
ครับโอเค
วันนี้เป็นไงครับคุณกิ๊กครับ
วันนี้เป็นโทรศัพท์เข้ามาฮะเป็นโทรศัพท์เข้ามาชื่อคุณไก่เป็นบาร์เทนเดอร์
ครับผม ครับ บาร์เทนเดอร์
คุณไก่เป็นบาร์เทนเดอร์เขาก่อนก็มาโชว์ทีงแล้ว
บาร์เทนเดอร์ อ๋อ
ฮะมาโชว์แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ ไม่ได้เป็นสมเร็จใช่จำได้จำได้
ไม่ได้ใช่ไหมที่ไม่เป็นบาร์เทนเดอร์แล้วไม่ได้
ไม่ได้เป็นบาร์เทนเดอร์มาโชว์คู่กันด้วยแต่ว่าคือประมาณว่า
แล้วก็มาโชว์ ไม่
ลงคะแนนกันแล้วไม่ถึง 70 คะแนน
มา
คือรายการเราเนี่ยนานๆจะเจอทีนะแบบว่าไม่ได้ปีหนึ่งจะมีสัก2เคส3เคส
ส่วนใหญ่จะได้นะ อาจจะไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งแต่ของรางวัลที่เขาขอในวันนั้นอาจจะสูงไปอาจจะสูงไป
เยอะด้วย
ครับครับ
วันนี้ไม่รู้เขามาอีกแล้วบอกพี่ครับผมได้คู่มาใหม่แล้วผมเป็นบาร์เทนเดอร์เหมือนเดิมแต่คนนี้เขาเป็นคู่ใหม่ของเขา
อ้าว
เป็นผัวมัน
ไม่ใช่ผัว ไม่ใช
แหม่เขาได้ยินว่าคู่
หมายความว่ามาโชว์คู่กันมาโชว์
ได้ยินคู่
อ๋อ
เขามาโชว์คู่กัน
เป็นคู่ใหม่เป็นคู่ใหม่เป็นคู่ใหม่
นะคุณไก่วันนี้เพื่อนชื่อคุณหมูเชิญครับเชิญ คุณไก่นะคุณไก่
ครับ
คุณไก่เข้าก่อนมาแล้ว
มาทีแล้ว
ใช่
ได้คะแนนเท่าไหร่จำได้ไหม
น่าจะ66ครับ
66 ขาดไป4คะแนน
66 ครับครับ
ขาดไปแค่4คะแนนนั่นเองเข้าก่อนมาเป็นคู่ไม่ใช่คู่คุณหมูนี่คือคุณหมูนะ
ครับ ครับ
แล้วไง มาเปลี่ยนทำไมเปลี่ยนคู่มา
มา
มาเพราะว่า
เพราะไอ้คนนั้นไงออกแล้วหรือไงหรือว่า
หรือไม่เอาหรือ
คืออันนี้ผมจะออกงานกันประจำครับจะรู
ออกงานด้วยกันประ
อ๋อ
้
จำ
คู่กัน
คิวกัน
แต่คนนั้น
รู้กัน
แล้ว
ก็
ไม่ได้
คืออยู่ไกลกันครับ
อยู่ไกลกันนะตอนนี้ทำงานอยู่ที่ไหนฮะ
ครับ ผมทำอยู่ร้าน Tomorrowland ครับ
ทูมอโรแลนด์อยู่
ทูมอโรแลนด์
ครับเป็นผับ
เกษตรนวมินทร์
อ๋
ใช่ครับเป็นผับอย่างเงี้ยครับ
เป็นผับมีหน้าที่ผสมเครื่องดื่ม
อ
ใช่ แล้วส่วนใหญ่ผมก็รับสอนด้วยครับรับ
แล้ว
อ๋อสอนด้วย
สอนบาร์เทนเดอร์อย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
รับงานอีเวนต์เกี่ยวกับโชว์
นะเดี๋ยวแล้วคุณหมู
ครับผม
ก็
ทำหน้าที่อะไร
ทำร้านเดียวกันกับพี่ไก่ครับ
เราทำอะไรอ่ะ
เป็น mixologist
เอาละ
ก็คือคิดค้น
อะไรนะ เดี๋ยว mixologist คืออะไร
ครับผมก็คือ
อย่าบอกเป็นคนรินโซดาไม่เอานะ
ผู้คิดค้นเครื่องดื่มใหม่ๆออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คิดค้นแล้วก็ไปเสนอพี่ไก่พี่ไก่โอเคตกลงก็ทำขาย
mixologist นี่คือหมายความว่าเป็นอาชีพเลยเหรอต้องเรียนด้านนี้โดยตรงไหม
ครับผม
ใช่ครับก็เหมือนว่า
ครับผมใช่ครับ
อ๋อเหรอฮะต้องรู้เรื่องอะไรบ้างส่วน
ก็รู้
เรื่องพวกนี้
เรื่องของวัตถุดิบครับผม
ครับ
ingredient ทุกอย่าง
ก็ ingredient อะไรเงี้ยพวกมะนาวครับผม
วัตถุดิบนู่นนี่นั่นมีอ๋อหมายความว่ารวมถึงมะนาว
ครับผม ก็รู้ทุกอย่างว่า
ใช่ทุกอย่างวิธีการ
มะกอกอะไรอย่างนี้ด้วย
มะนาวรสชาติยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผลไม้รสนี้อันนี้รสชาติยังไงอะไรอย่างเงี้ยต้องรู้
ทำ วิธีการทำ แล้วก็วิธีการทำ
ครับผมแล้วก็วิธีการทำ
คือทีนี้เราผสมขึ้นมาเป็นเครื่องดื่มแล้วเป็นเครื่องใหม่เลยเหรอเครื่องดื่มใหม่อ่ะ
ครับผมก็ต้องคิดค้นใหม่ตั้งชื่อใหม่ทุกอย่างอะไรใหม่ใหม่ใหม่ทุกอย่างครับผม
ก็คือทำงานอยู่ด้วยกันคนนี้มีหน้าที่ผสมเครื่องดื่มใหม่ๆ
ครับ
ว่าอย่างนั้นเถอะคนนั้นบาร์เทนเดอร์แล้วไปยังไงมายังไงมาโชว์คิดโชว์ร่วมกัน
มาเสนอพี่ ครับ
ก็รู้จักกันมา10 กว่าปีแล้วครับ
อ้าวแล้วอยู่ที่เนี่ยเหรออยู่ร้านนี้เหรอ
ได้ไง
ไม่ครับอยู่
หรือว่าอะไร
ไม่
แต่ก่อนก็คือผมจะลงแข่งเขาก็มาดูเงี้ยแล้วก็
แต่ก่อนผมไปนั่งเป็นไม่ไปนั่งดูพี่เขา
เราไปแข่งด้วยไหม อ๋
แต่ก่อนยังโยนไม่เป็นครับผม
มาเจอกัน
อยังโยนไม่เป็นเราผสมอย่างเดียว
ไปนั่งดูครับผม ครับผม
เราไปนั่งดู
แล้ว อะไรทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเริ่มหัดโยนบ้างเว้ย
ก็มีเพื่อนมาโยนให้ดูตอนนั้นทำงานยังไม่ได้เป็นบาร์เทนเดอร์เลย
โยนอะไร
อ๋อเหรอ
ครับผมมาโยน basic
โยน
โยนนี่
ครับ
อ๋อโยน
ไอ
โยน basic แล้วก็
นี้ใช่ไหม
ขวด
เราก็โอ้โหทำได้ไงวะอะไรเงี้ย
เก่ง
ตอนนั้นเราเป็นไรตอนนั้นเราเป็นไร
เป็นผู้ช่วยครับเป็นบาร์บอย
โอเค
เป็นบาร์บอย
บาร์บอยนี่มีหน้าที่ทำอะไรส่ง
ล้างแก้วอย่างเดียว
ล้างแก้วขนน้ำ
โอ
ไม่
แข็ง
ล้างแก้วอย่างเดียว
้ แต่ก่อนมีหน้าที่ล้างแก้วอย่างเดียวอ่ะคิดดูแล้วกัน
บาร์บอย
บาร์บอยแต่ว่าอย่าเรียกเขาว่า
บาร์บอย
คนล้างแก้วยา
บาร์
ผู้ช่วย บาร์เทนเดอร์หน้าที่ทำอะไรล้างแก้ว ล้างอย่างเดียวอ๋อ
แรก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  แรกแรก
แรกๆครับผม
ไอ้เพื่อนเป็นบาร์เทนเดอร์แล้ว โอเคเป็นล้างแก้วอยู่กี่ปี
ประมาณ2 ปีครับ
2 ปีขึ้นมาเป็นบาร์เทนเดอร์
ครับผม
เดี๋ยวนี้มาโชว์
จำได้ครับ มาจอ
เป็นควงนะ
ใช่ครับเป็นคิวบู
คู่กันคู่กันคู่กัน
คู่กัน ออกแนวไหนออกแนวไหน
คิวบูครับผม
เป็นคิวบู
ครับเป็น
มีพุ่มกับคิวบูอ่ะมีพุ่มกับคิวบูป่ะไอ้น้อง
ไม่มีครับ
พบเลยพุ่มกับคิวบูครับเชิญ
โอ้โห ผู้กำกับคิวบูของเรามาแล้วครับ ส่วนหนังบูของเราในวันนี้จะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวกลับมาหาพร้อมๆกัน แต่ช่วงนี้ไปจ่ายค่าหอกันก่อนครับ วุ้นเส้นครับตราเกษตร
สวัสดีครับ เกมพันหน้าจ่ายค่าหอครับ ก็มากันที่นี่นะครับ หอพักหญิง My Place นะครับผม วันนี้จะบุกขึ้นหอหญิงกันสักหน่อยนะครับ เจ้าของตึกเขาอนุญาตแล้วนะครับ แต่ว่าห้องไหนจะเป็นผู้โชคดีนะครับ ห้องแรกนะครับผม ขึ้นไปทำการเคาะดูก่อน
อยู่กันหรือเปล่านะครับ
ห้องแรกนะครับ 211
ครับ
ข้าม307ครับ สวัสดีครับ ดูแลกันอยู่ครับ จริงเปล่า เกมพันหน้า
เกมพันหน้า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 
และห้องที่โชคดีของ My Place นะครับที่นี่นะครับก็เป็นห้องของน้องผู้หญิงคนนี้ครับ307นะครับผมอย่างนี้นะครับตามสัญญาครับเราก็ต้องจ่ายค่าห้องให้เขาครับนี่ไปเลยรับไปเลยครับเงินรางวัลมูลค่า 3,000 บาทแล้วก็กิฟต์เซตจากผลิตภัณฑ์ตาเกษตรนะครับผมนะฮะมอบให้น้องคนนี้ไปเลยนะครับ สัปดาห์หน้านะครับผมจะไปเคาะประตูที่ห้องคุณนะครับได้ยินเสียงเคาะประตูตอนที่ดูเกมพันหน้าอยู่นะครับเปิดประตูออกมาต้อนรับกันนะครับผมคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีอย่างนี้ก็ได้นะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอบคุณคุณน้องครับ ขอบคุณผู้ชมหน่อยครับ